มาออกแล้ว
ขณะนี้ เติมบุญเป็นตัวนำ ขณะนี้เติมบุญเป็นตัว
ขณะนี้ เติมบุญเป็นตัวนำ
ที่สอง
ฟรีมีที่สอง
เจ้านินจาที่สาม
เจ้านี้
ขณะนี้เติมบุญยังคงเป็นตัวนำ
ที่ป้ายสามเติมบุญยังคงเป็นตัวนำ เจ้านินจาที่สอง ฟรีมีที่สาม ต่อไปเป็นพลอยแดงและขวัญดี ที่โค้งป้าย10ออกทางตรง เจ้านินจาเป็นตัวนำคู่กับเติมบุญ ขณะนี้ฟรีมีผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำ
คู่กับเติมบุญ
คู่กับเติมบุญที่ป้าย9ฟรีมียังคงเป็นตัวนำเติมบุญที่2เติมบุญผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำฟรีมีที่2พลอยแดงที่ 3เติมบุญเป็นตัวนำฟรีมีที่2พลอยแดงที่3ผลการแข่งในเที่ยวที่1เติมบุญหมายเลข2ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที
ขณะนี้เติมบุญ
3.43 วินาที ฟรีมีหมายเลข3ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 3.73 วินาที พลอยแดงหมายเลข1ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 4.86 วินาที